ช่วงที่ 2 ของนิติพล CRM นะครับกับคุณหมอเอนายแพทย์รัชตะวรเวชวัฒนะ จากนิติพลนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องเสริมแต่งด้วยฟิลเลอร์ นะครับก็คุณผู้ชมที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องฟิลเลอร์พยายามโทรกันนิดนึงนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะว่า รายการเราโอ้คนดูเยอะมากนะครับแฟนรายการของนิติพล
ใช่ครับ
Channel เยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาโทรเข้ามากันเนี่ยโอ้โห คือเรามีสายเดียวนะครับเราก็พยายามที่จะรับให้ได้มากที่สุด
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็สายก็จะโทรกันเข้ามาเยอะนะครับก็อาจจะโทรติดยากลำบากนิดนึงนะครับก็สู้ๆพยายามกันหน่อย
ใช่ฮะ
นะครับวันนี้เราคุยเรื่องของฟิลเลอร์ เรื่องของผลข้างเคียงนอกจากรอยช้ำแล้ว กรณีที่หมอเอกตรวจคนไข้เนี่ยเคยเจอที่แพ้ไหมฮะ
โดยส่วนตัวนะครับก็
อืม
ไม่เคยเจอด้วยตนเองนะครับแต่เคยเห็นเคสในกรณีที่แพ้ก็จะมีการบวมแดงอักเสบนะครับซึ่งถ้าเกิดคนไข้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาจริงๆนะครับด้วยความที่สาร
ครับ อืม
HA เนี่ยเป็นสารที่เราสามารถ สลายได้ถ้าเกิดเราไม่ชอบเนาะ
ครับ อืม
สมมติเราเติมเต็มไปในบริเวณตรงนี้แล้วไม่ชอบไม่สวย
อืม
หรือเกิดการแพ้ขึ้นมาสารเนี่ยจะเป็นสารเดียวที่เราสามารถสลายได้โดยใช้ ยาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้าไปสลายแต่ขณะที่ถ้าเราเติมเต็มด้วยสารอื่นเช่นคอลลาเจนนะครับพวกซิลิโคนเหลวหรือว่าพวกพาราฟินน้ำมัน
อืม ครับ
พวกนี้ไม่สามารถสลายได้จะคงอยู่อย่างนั้น้
โอ
ร่างกายก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นไปเรื่อยๆเกิดเนื้อเยื่อเกิดการอักเสบนะครับเกิดมีพังผืดเกิดขึ้นบริเวณรอบๆที่เราเติมเต็มเข้าไป
ครับ อืม
หรือว่าบางคนถ้าแพ้รุนแรงก็อาจจะถึงแก่ชีวิตอย่างที่หมอบอกไป
ครับ
นะครับ
อย่างอาการแพ้บวมแดงอักเสบที่แพ้สาร HA เนี่ยนะฮะพบบ่อยไหมฮะ
ครับผม พบน้อยครับพบน้อยก็คืออย่างที่หมอบอกว่า
อืม
HA หรือว่า Hyaluronic Acid เนี่ยมันเป็นสารที่อยู่ในผิวของเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้น
ครับ
เนื่องจากเรามีอยู่ในผิวอยู่แล้วเนาะ
อืม
โอกาสที่ร่างกายจะต่อต้านก็น้อย
อืม
แต่ขณะที่อย่างอื่นโอกาสเกิดเจอบ่อยมาก
ครับ
ครับผม
ถ้าเราเจอคนไข้ที่แพ้ HA มีอาการบวมแดงอักเสบเราเอาสารอีกตัวหนึ่ง
ใช่
เติมเข้าไป
เติมเข้าไปเพื่อไปสลายได้
ไปสลายมัน
สามารถสลายได้100% ไม่มีตกค้างใช่
อ๋อ 100%เลย โอ้ดีจัง
ใช่ฮะ
แล้วมันเห็นผลเลยไหมครับว่าเนี่ยมันสลายหมดแล้ว
ก็หลังจากที่เราใช้สารเข้าไปสลายแล้วไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็หายไปหมดเลยครับ
อืม อ๋อไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
ก็ ใช่ครับเราสามารถดูได้จาก ผิวปกติของเราเลยเช่นเวลาเราเติมเต็มเข้าไปผิวก็จะดู มีมิติมากขึ้นจะดูนูนมากขึ้นใช่ไหมครับพอเราใส่สารสลายเข้าไปก็จะ
อืม ครับ
ยุบหายไป100%เลยใช่
อืมแต่ส่วนใหญ่แพ้ในกรณีคนที่ไปเติมมากกว่าหรือมากกว่าคนที่เติมเพื่อที่จะลดริ้วรอยมากกว่าหรือเปล่าฮะ
หมอว่าขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์มากกว่า
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็น HA เนี่ยโอกาสน้อยโอกาสน้อยอยู่แล้ว ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกคอลลาเจนหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยโอกาสเจอบ่อยมาก
อืมก็คือ ครับเอ๊ะคอลลาเจนผมว่าผมก็ได้ยินบ่อยแต่เขาไม่มีฉีดเข้าไปครับ
จริงๆแล้วคำว่าคอลลาเจนเนี่ย
อืม
มันเป็นสารซึ่งอยู่ในผิวของเรา
อาครับ
คอลลาเจนเนี่ยหมอต้องอธิบายก่อนเนาะว่ามันจะเป็นสายเป็นกรดอะมิโนที่มาต่อกันเป็นเปปไทด์นะครับแล้วก็มาพันกันเป็นเกลียว3สายนะครับซึ่งเส้นใยเนี่ยมันอยู่ในผิวหนังของเราทุกๆคนหน้าที่ของมันก็คือยึดผิวหนังของเราหรือว่าชั้นไขมันของเราเนี่ยให้อยู่กับชั้นกล้ามเนื้อนะครับทำให้ผิวของเราไม่มีการหย่อนคล้อยไม่มีริ้วรอยเกิดขึ้นนะครับแต่พอเราอายุมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
เวลาอายุมากกว่า 25-30 ปีเนาะทุกๆ 1 ปีที่ผ่านพ้นไปเนี่ยคอลลาเจนจะหายไปประมาณ 1% นะครับทีนี้เนี่ยพอคอลลาเจนหายไปเนี่ยผิวก็จะเริ่มมี ริ้วรอยเล็กๆนะครับเราจะเรียกว่าเป็น
อืม
fine line นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้พวก ครีมบำรุงนะครับหรือว่า อาจจะใช้เป็นพวกหัตถการกลุ่มเลเซอร์นะครับช่วยได้นะครับแต่พอมันเป็นมากๆขึ้นไปหน่อยนะครับก็จะเริ่มเห็นเป็นร่องลึกนะครับร่องลึกเราจะเรียกว่าเป็น
ครับ อืม
static line ละ
ครับ
อันนี้ ก็จะเป็นร่องลึกที่เห็นแม้เราจะไม่แสดงสีหน้า
อ
ประมาณนั้น
ืม
นะครับ
แต่ฟิลเลอร์เราฉีดไม่ได้อะครับ
ฟิลเลอร์ก็คือฟิลเลอร์อย่างที่หมออธิบายว่ามันเป็นชื่อนะครับก็คือสารเติมเต็มอะไรก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ตัวที่เราปลอดภัยก็จะมี HA เท่านั้นแต่เพียงแต่ว่าคอลลาเจนที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเราไม่นิยมกัน
อืม
ใช่เพราะคอลลาเจนเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานแป๊บเดียวก็สลายถ้าเป็นคอลลาเจนจากมนุษย์นะเราเลยต้องใช้คอลลาเจนจากสัตว์ซึ่งคอลลาเจนจากสัตว์เนี่ยร่างกายก็ไม่รับมีการต่อต้านอีก
ครับ ครับ แต่ถ้าคอลลาเจนที่ทานอันนั้นได้
คอลลาเจนที่ทานก็เป็นอีก concept หนึ่งครับซึ่งแล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่าบางกระแสก็บอกว่าช่วย
อืม
บางกระแสก็บอกว่าไม่ช่วยเพราะว่าคอลลาเจนก็คือเป็นกรดอะมิโนที่ต่อกันเป็นเปปไทด์ใช่ไหมครับก็เราก็คงจะเรียนกันมาแล้วเนาะเวลากรดอะมิโนเวลาโปรตีนเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยก็ถูกย่อย
อา อืม
จนกลายเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดก็คือกรดอะมิโนถึงจะดูดซึมเข้าในร่างกายของเราแต่ขณะที่เป็นคอลลาเจนเนี่ยมันไม่สามารถดูดซึมได้อยู่แล้วเนื่องจากโมเลกุลมันใหญ่มาก
ครับ อืม
นะครับแม้แต่คอลลาเจนที่ทาเองนะครับก็ไม่ซึมเข้าไปในผิวหนังเพราะอะไรเพราะว่าช่องว่างระหว่างผิวหนังเล็กมากแค่6ไมครอนนะครับฉะนั้นคอลลาเจนที่เราทาเข้าไปเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ผิวๆแค่นั้นเองก็ให้ได้แค่ความชุ่มชื้น
อืม อืม ครับ
นะครับฉะนั้นด้วย concept แล้วในบางกลุ่มก็อาจจะไม่มีความเชื่อกับเรื่องคอลลาเจนที่กินหรือคอลลาเจนที่ทา
อืมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยคือมันปลอดภัย
นะครับ มัน ถ้าเป็นถึงเรื่องความปลอดภัยถ้าจะใช้เติมเต็มเข้าไปบริเวณใบหน้าก็ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่มาจาก
อา
HA ไม่ใช่คอลลาเจน
อ๋อ แล้วคอลลาเจนถ้าคุณจะทาก็ได้คุณจะกินก็ได้ถ้าคุณเชื่อว่า
ใช่
มันได้ผล
ใช่
แต่เรื่องนี้มันไม่มีข้อยังไม่มีข้อสรุป
ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนใช่
เพราะผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งก็บอกอย่างที่คุณหมออธิบาย
ก็เชื่
ก็เชื่ออีกกลุ่ม
อว่ามันจะสามารถดูดซึมเข้าไปได้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ที่ผิวหนังของเรา
อืม ครับ
นะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็อย่างที่คุณหมออธิบายว่าเอ๊ะมันจะดูดซึมได้ไงมันใหญ่ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เชื่อ ใช่ ถูกต้องใช่ครับผม
อ่ะรับสายกันต่อนะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแม็กกี้ค่ะ
อ๋อครับผมชื่อน่ารักนะครับน้องแม็กกี้
ขอบคุณค่
<laughs>
ต้องทำอาหารอร่อยหรือเปล่าครับเนี่ย
ะ
นี่
อ่า
ต้องให้คุณหมอลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่าฝีมือ คุณแม็กกี้จากจังหวัดไหนครับ
ลาคะ อยู่ปทุมธานีค่ะอยู่รังสิต
อ๋อครับผม
อยู่ปทุมธานีนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อืมและ
คุณเป้คะโทรติดยากมาก
โอ
บ่น้กันมา
บอก
ขออภัย
หลายสายเลยครับ
ต้องบอกเลย
ขออภัยจริงๆสงสัยเราต้องคุยกันน้อยลงรับสายมากขึ้น
อ่าถูกต้องครับ
เพราะเราคุยกันเยอะ <laughs> แล้วคุณแม็กกี้รายการ
อ่า
NitiponChannel ดูชัดเจนดีไหมฮะ
โอ้ชัดเจนมากค่ะดูทุกวัน
ชัดเจน โอ
ติดตามตล้อด
ขอบคุณมากแสดงว่า
เป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับ
เป็นคน
ชอบมาก
รักสุขภาพผิวหรือเปล่า
รักค่ะ รักตัวเองดูแลตัวเองตลอดเสมอเสมอ
อืม นี่ ตอนนี้เป็นไงฮะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณอะไรหรือเปล่าครับ
มีค่ะคุณเป้คุณหมอคะ
ครับผม
อืม
คือที่ดาราเขาฉีดกันแล้วปากเบี้ยวเนี่ย มันใช่ฟิลเลอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
อืมครับผม อันนี้ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วที่ฉีดแล้วปากเบี้ยวนะจริงๆแล้วไม่ใช่ฟิลเลอร์นะครับก็ที่หมอเจอบ่อยๆก็จะเป็นการใช้พวกสารโบท็อกซ์นะครับหรือว่า
อืม ครับ
botulinum toxin
โอท็อก
อืม
ใช่ในการที่เราจะไปแก้ไขเรื่องของริ้วรอยบนใบหน้านะครับ
อ๋อ อ๋อ
พอในบาง area ในบางบริเวณนะครับซึ่งเป็นบริเวณต้องห้ามนะครับถ้าเราใช้รับบริการโดยผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญหรือหมอกระเป๋านะครับก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้
อืม
ถ้าเกิดตัว botulinum toxin เนี่ยไปออกฤทธิ์บริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้ในการยกมุมปากนะครับมันหรือว่าดึงมุมปากก็จะทำให้มุมปากเบี้ยวได้เวลายิ้มก็จะเห็นปากเบี้ยวไปอันนั้นหมอว่าน่าจะเป็นพวกโบท็อกหรือ botulinum toxin มากกว่า
อืม
ใช่
จะไม่ใช่ฟิลเลอร์
อืมอื ม
ใช่ครับ
แล้วฟิลเลอร์มันทำให้เบี้ยวได้ไหมฮะ
ถามว่าทำให้เบี้ยวได้ไหม ก็ได้แต่ว่าโอกาสมันก็จะน้อยกว่า
อ๋
อืมเฮ้ยมันเหมือนกับ
ใช่
อ
โบท็อกมันเข้าไปแล้วมันไปบล็อกกล้ามเนื้อ
ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ถ้ามันไปโดนกล้ามเนื้อในส่วนที่เราไม่ต้องการมันก็เลยเออเออทำได้ยิ้มได้ไม่เต็มที่
ใช่ ใช่เป็นบ้านใส่ทองไปเลย
เออแต่ฟิลเลอร์มันไม่ได้เข้าไปบล็อกกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ ไม่ครับก็คือเหมือนไปเติมเต็มเฉยๆฉะนั้นผลตรง
ใช่ไหมฮะ อืม
เติมใช่
นี้เลยไม่ค่อยเจอ
อืม
นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของโบท็อกมากกว่าใช่ไปโดนกล้ามเนื้อในบริเวณที่เราไม่ต้องการเพราะว่าการที่เราจะแสดงสีหน้าได้การที่เรายิ้มได้นะครับหรือการที่เราเกิดริ้วรอยขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดจากมีการทำงานของกล้ามเนื้อบนใบหน้าฉะนั้นกล้ามเนื้อบางกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถที่จะบล็อกยับยั้งการทำงานได้บางกล้ามเนื้อไม่สามารถที่จะไปยับยั้งการทำงานได้ถ้าไปยับยั้งปุ๊บจะทำให้
โบท็อกมากกว่า อืม
การแสดงสีหน้าเนี่ยผิดแปลกไปเลยบางคนหน้าแข็งอันนี้ก็เหมือนหุ่นนะครับบางคนก็ปากเบี้ยว
อืม อ่าครับ
อันนี้ก็อันตรายนะครับ
อืมเอ๊ะแต่ปากเบี้ยวมันก็มีหลายสาเหตุนะคุณหมอบางคนที่บอกอะไรแบคทีเรียเข้าไปเส้นประสาท
เชื้อไวรัสครับเชื้อไวรัส
เออเชื้อไวรัสเข้าไปที่เส้นประสาทแล้ว
ก็เจอบ่อย ใช่
อยู่ดีๆก็เป็นนะคุณแม็กกี้เคยได้ยินป่ะ
เคยได้ยินไหมครับ
คือ
เคยได้ยินมาบ้างค่ะ
เออคือทำงานอยู่ดีๆกินข้าวอยู่ดีๆ คิดจะเป็นก็อาการมาเลยอยู่ดีๆก็
น่ากลัวนะคะอย่างนั้นนะ
เออแบบกินข้าวอยู่ข้าวร่วงออกมาปิดข้าวปากปิดไม่ได้อะไรเงี้ย
เพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปนะครับที่การแสดงสีหน้าเราก็ต้องขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อแล้วอะไรที่มาควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อก็คือเส้นประสาทนะครับก็จะมีไวรัสชนิดหนึ่งนะครับก็เป็นพวกเฮอร์ปีนะครับพวกนี้มันก็จะไป
อืม ครับ ครับ
ทำให้เกิดเส้นประสาทอักเสบนะครับทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยอ่อนแรงลงนะครับเกิดหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวได้หรือที่เราเรียกกันว่า
อืม โอ้
Bell's palsy
รักษาได้ไหมฮะ
ก็พวกนี้รักษาได้ครับแต่ต้องมาหาหมอแต่เนิ่นๆนะครับถ้าเกิดปล่อยไว้นานแล้วมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เป็นระยะเวลาที่นานพวกนี้ก็ต้องไปใช้พวกในกลุ่มเครื่องมือที่ใช้กระตุ้นกล้ามเนื้อให้กลับมาทำงานเหมือนเดิม
อืม โอ้ อืมโอ้คุณแม็กกี้ต้องระวังนะถ้าเกิดไม่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์แล้วอยู่ดีๆกล้ามเนื้อเบี้ยวอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องปรึกษา
นะครับ
ค่
ต้องปรึกษา
แพทย์นะ
ะ
นะครับครับผม
ที ทีนี้คุณหมอกับ เป้ครับมีปัญหาก็ค
ครับ
ครับผม
ืออยากจะแก้รอยเหี่ยวย่นบนหน้าผากครับ
ครับ
อืม
โซนตรงระหว่างคิ้วกับร่องแก้มทีนี้ที่นิติพลเนี่ยเขาคิดราคายังไงคะต่อจุดหรือว่า ต่อเข็มคะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณที่คุณหมอใช้ อย่างที่หมอบอกว่าในแต่ละคนปัญหาก็จะไม่เท่ากันนะครับบางคนก็หย่อนคล้อยมากร่องลึกมาก
อืม
อันนี้เราก็ต้องใช้ปริมาณฟิลเลอร์ที่เยอะนะครับ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเราก็ใช้ปริมาณไม่มากเท่าไหร่ใช่
อืมแล้วมันใช้ได้เยอะไหมฮะหลอดหนึ่งเนี่ยฮะ
หลอดหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อครับ ก็จะประมาณ0
ครับ
0.8 ถึง 1 ml
อืมถ้าอย่างคนที่เป็นหน้าผากเยอะๆมันใช้กี่หลอดครับ
ครับผม ก็ถ้าเป็นในกรณีที่มีร่องตรงหน้าผากนะครับหน้าผากหว่ำลงไปเนาะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณครึ่งถึง1หลอด
ครึ่งถึงหนึ่งหลอด
ใช่ ส่วนในกรณีร่องแก้มนะครับถ้าเป็นร่องตื้นๆก็ใช้ประมาณ1หลอดแต่ถ้าเป็นร่องลึกๆก็อาจจะใช้ประมาณ2หลอด ใช่
อืมอืม
ขอบคุณมากเลยได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ
ยินดีมากเลยครับ
จะติดตามรายการตลอดนะคะชอบพี่เป้มาก
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณแม็กกี
ติดตามตลอดเลยครับ
ครั้บผม
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
อืมก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมด้วยว่าอย่างหมอกระเป๋า
ใช่ครับ
เนาะหรือว่าคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ครับ
เนาะที่ไม่มีการรับรอง
ใช่ครับ
นะครับอันนั้นต้องดู
ต้องระวังใช่
ต้องดูเลยอ่ะคือถ้าคุณรู้แล้วว่าที่แห่งนี้สถานประกอบการแห่งนี้ไม่มีการรับรองโอ้คุณอย่าเสี่ยงดีกว่า
ใช่
เกิดอะไรขึ้นมาไม่คุ้ม
บางทีอาจจะเสียเงินแค่หลักพัน3-4 พันนะครับแต่ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราต้องนอนโรงพยาบาลตลอดชีวิต
อืม ครับ
นะครับต้องเป็นภาระของครอบครัว
อืม
อันตรายมากนะครับ
อืมเรื่องคืนนี้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้จริง
เพราะว่าปัจจุบันเนาะการ เข้ารับบริการฟิลเลอร์
อืม
กับโบท็อกเนี่ย
ครับ
มีเยอะมากเลยแพร่หลายมากฉะนั้นเราต้องดูดีๆครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เรื่องที่เป็นข่าวที่นิติพลนะครับก็ถ้าคุณเข้าไปใช้บริการหรือว่าจะไปซื้อยาที่นิติพลนะครับทุกสาขาก็ให้คุณหมอตรวจก่อน
ใช่ครับต้องเข้าพบแพทย์
ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
ต้องย้ำเลยนะฮะว่า
ย้ำเลยนะครับ
คือคุณอย่างวันนี้ดูรายการเราอยากจะพบคุณหมอจังเลยอยากให้คุณหมอเห็นหน้าชัดๆคุณไปเลยที่นิติพลทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับผม
ขอพบคุณหมอครับทำบัตรที่หน้าเคาน์เตอร์พบคุณหมอ เสร็จปั๊บกลับบ้านเลยก็ได้ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าจะใช้ยาหรืออะไรยังไงก็ปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็จ่ายยาให้
ครับผม ครับผม
ครับก็พยายามประชาสัมพันธ์แล้วก็เน้นกันตรงนี้
ได้ครับ
นะครับช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนครับ